สวัสดีครับ อยู่กับแจ็คเมืองชลยูสคาร์นะครับ วันนี้ผมนำรถมาส่งให้ลูกค้าอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามากันที่บ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับผมขอเกริ่นนิดนึงนะครับ เคสนี้ลูกค้าทักเข้ามาในเพจนะครับผมแล้วก็ขับรถมาหาเราไอ้ขี่รถมาหาเรานะครับ ถึงเมืองชลยูสคาร์สาขาชลบุรีเลยนะครับผมมาดูรถชอบถูกใจนะครับ ลูกค้าจองที่ สิบสอง บาทนะครับแล้วผมก็นัดจัดไฟแนนซ์ให้เรียบร้อยเบ็ดเสร็จวันนี้นำรถมาส่งนะครับ ลูกค้าไม่ต้องดาวน์เลยนะครับใช้เงินออกรถแค่ สิบสอง บาทมีอยู่จริงนะครับ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์พี่เขานิดนึงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมขอสอบถามนิดนึง พี่รู้จักเมืองชลยูสคาร์ได้ยังไง
พี่เข้าไปดูในเพจค่ะ
เลื่อนเจอในเพจใช่ไหมแล้วก็ตัดสินใจทักไปเลย
ใช่ ค่ะ
นะครับ แล้วก็พี่เขาสะดวกก็เลย ขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูรถกันที่สาขาชลบุรีนะครับผมแล้วผมก็นัดจัดไฟแนนซ์ให้ วันนั้นพี่โอนจองไป สิบสอง บาทนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมนำรถมาส่งนะครับ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะครับ เสียเงินแค่ สิบสอง บาท รับรถไปเลยไปผ่อนอีกทีปีหน้านะครับ ประมาณเดือนกุมภาเลยนะครับผมก็ขอบคุณพี่มากๆนะครับผมถ้าเกิดว่ามีลูกค้าสนใจมีใครสนใจนะครับ อยากจะออกรถฟรีดาวน์อยากจะใช้เงิน สิบสอง บาทอีกก็ทักเข้ามาหาผมนะครับที่ไลน์ส่วนตัวได้เลยนะครับผมก็วันนี้ลูกค้าดูรถแล้วชอบไหมครับ
ค่ะ
ถูกใจไหมครับสอบถามนิดนึง
ใจค่ะ
ถูกใจเนาะโอ้ลูกค้าเขินนิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับเมืองชลยูสคาร์นะครับตอนนี้เรามีทั้งหมด สาม สาขานะครับสาขาชลบุรีสาขาระยองแล้วก็สาขาลาดกระบังนะครับใครอยากออกรถใช้เงินศูนย์บาททักเข้ามาหาผมได้เลยนะครับหรือโทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สี่ เก้า สี่ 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 สอง ครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ